สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกันและลัคนากัน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับคณะการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้กลางเดือนถึงปลายเดือนนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคม วันที่ สามสิบ สิงหาคมเป็นวันสุดท้ายของเดือน แล้วก็เป็นวัน deadline ด้วยก็แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษเนาะ อ่า ได้โปรโมชั่นนะครับ ค่าครูไป โอเค อ่า เรามาดูกันนะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ของการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ ทั้งหมด ห้า เรื่องนะครับ เจาะลึกสำคัญ ไม่ใช่เป็นดาวย้ายแล้วนะครับ เพราะดาวย้ายเราทำไปแล้วคลิปที่แล้ว ใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้ เพราะดาวย้ายคือการอัปเดต การเปลี่ยนแปลงในแต่ละเดือนเนาะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นการเจาะลึกครบ ทุกเรื่องราวที่เราต้องรู้เอาไว้ในแต่ละเดือนนั่นเองเนาะ ทุก ห้าเรื่องสำคัญอย่างที่บอกไปทีนี้มีอยู่จุดหนึ่งครับ อันนี้ผมเห็นฟีดขึ้นมา ซึ่งตอนแรกผมก็ได้ดูมาแล้วนะครับ ก็คือ รายการคนดังนั่งเคลียร์ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับ แล้วก็มี เจเล้งกับเจ อะไรนะ เจเอนะครับ เจเล้งเป็นตัวแทนของคนรวย แล้วก็เจเอเป็นตัวแทนของคนจนเนาะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นตัวแทนของทั้งสองฝ่ายมาพูดกันแล้ว โอ้โห ประเทศไทยหนักขนาดนี้แล้วเหรอ คือน่ากลัวมากครับ คือแบบ คำพยากรณ์แต่มันก็ไม่ได้ไม่ได้ร้ายเกิน หมายถึงว่าความเป็นจริงไม่ได้ร้ายเกินกว่าคำพยากรณ์หรอก เพราะคำพยากรณ์มันก็ดูร้ายจริงๆแหละ อันดับแรกคือ อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะ เพราะว่ามันมันน่าเป็นห่วงจริงๆครับ คือมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่เราแบบ คือมันน้องๆโควิดแล้วอะ คือหมายความว่าโควิดรุนแรง แต่หมายถึงโรคภัยอะมันรุนแรง แต่ว่าอันเนี้ยเศรษฐกิจคือพิษของเศรษฐกิจคือเกี่ยวข้องกับการอยู่กินปากท้องของเรา ถ้าเราไม่ตระหนักกันเมื่อไหร่เราจะตระหนักครับ คนไทยเนาะ คือก็เพราะว่าไม่ได้ตระหนักกันหรือเปล่าถึงได้มายืนถึงจุดนี้กันเนี่ยนะครับ คือมันน่ากลัวและหดหู่มากๆ แต่มันมันคือเหตุผลและ คำอธิบายที่ดีที่สุด แบบ คือเราไม่รู้เท่าเท่าเจ๊สองคนเนาะ แต่ว่าคือเจ๊สองคนนี้ทำให้เรารู้ว่าโอโอเค มันมันเกิดอะไรขึ้นณปัจจุบันนี้ แล้วก็อดีตที่ผ่านมา มันจนมาถึงจนวันนี้ จนเราเดินมาถึงวันนี้กันได้ เราก็คิดว่าหลงไปในเรื่องกับเรื่องของต่างชาติชมเราด้วยนู่นนี่นั่น ซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆ แต่ตามจริงมันมีอะไร ที่มัน เน่าอยู่ข้างในตรงเนี้ยเยอะแยะมากมายที่แบบ เออมันจะไม่ไหวแล้วเศรษฐกิจมันถึงจะแย่ขนาดนี้มันจะพังลงมาหมดแล้วเนี่ยก็เพราะอะไรก็เนี่ยเหตุผลเนาะดังนั้นก็ไปดูดูกันเนาะโอ้ล้านวิวแล้วครับ ออ on air ได้ ไม่กี่วันนี้เองนะครับก็ล้านวิวแล้วคือคนดูเยอะมากเนาะก็ก็ไม่แปลกเพราะว่าอืม เนื้อหามันมันมันจริงอ่ะมันตรงอ่ะนะครับประมาณนี้เพราะมันสะท้อนบางอย่างให้เราเห็นทั้งคนจนและคนรวยคิดยังไงแล้วก็เศรษฐกิจเป็นยังไงเนาะอ่ะลองไปดูกันนะครับเรื่องของคนดังนั่งเคลียร์นะครับของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนาะ กับเจเล็งให้สัมภาษณ์ด้วยอีกอันหนึ่งเป็นการประกอบกันเนาะแต่ว่าในคนดังนั่งเคลียร์จะจะเคลียร์มากกว่าเพราะว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะถามเคลียร์กว่าเนาะโอเคทีนี้เรามาดูกันครับในคลิปนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวคือดาวพุธนั่นเองดาวพุธเนี่ยจะย้ายสองรอบในเดือนนี้ก็คือหนึ่งกันยายนหกเจ็ดเข้าสู่เรือนวินาศตนุวินาศกดดันมีความเครียดแต่เป็นมหาจักรแก้ไขได้ไม่ต้องกลัวหมายถึงเราอาจจะต้องวิ่งเต้นเดินทางต่างถิ่นหรือติดต่อกับคนแดนไกลนะครับเล็งไปกับดาวเสาร์ที่ในเรือนอริจะมี ปัญหาเกิดขึ้นได้แต่ทุกอย่างก็จะจบลงได้ด้วยด้วยอำนาจของดาวมหาจักรนะครับแต่จำไว้ว่ามหาจักรมันก็แค่ดาวดวงหนึ่งถ้าเราไม่ใส่การกระทำหรือความคิดความเจตจำนงความตั้งใจของเราลงไปที่ถูกที่ถูกทางมันก็จะไม่มีวันออกฤทธิ์และสำลิดผลได้เลย มันไม่มีทางแก้ได้ถ้าเรายังไม่ตระหนักนะครับจำไว้ว่าดาวพุธมันก็คือดาวพุธเท่านั้นแต่ถ้าเผื่อเราเอาดาวพุธน้อมนำมาใส่ใจว่าอ๋อมันมีตัวช่วยอยู่นะเราก็จะแก้ได้ตามนั้นหมายความว่าเราก็ต้องมีสติมีการวางแผนพุธกับเสาร์วางโครงการระยะยาวมันแปลว่านี้ดังนั้นถ้าคุณไม่วางโครงการก่อนคุณไม่วางแผนก่อนทุกอย่างก็ล่มวินาศล่มสลายลงไปปัญหาเกิดล่มสลายลงไปมันเล็งกันนะครับทีนี้ดาวพุธย้ายรอบสองเข้าสู่ ราศีกันเป็นเกษตรและอุดถามว่าช่วยไหมช่วยสิบเก้ากันยายนหกเจ็ดหมายถึงความมั่นคงเข้มแข็งในรอบหนึ่งปีแต่มันไม่ควรมีดาวราหูอยู่ตรงนี้เพราะมันจะมั่นคงดีมากเลยแต่มันมีดาวลดทอนคือดาวราหูซึ่งมาจากเรือนอริซะด้วย อริปัตตนิคดีความนะครับ พุธเล็งราหูคดีความเนาะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งคดีความและสุริยคราสจะเกิดขึ้นเพราะอาทิตย์เข้ามาวันที่สิบเจ็ดกันยายน เป็นต้นไปจะเจอดาวราหูเล็งก็คือสุริยคราสแล้ว ไม่รู้ว่าจะเกิดในคาดในราศีกันหรือเปล่าถ้าคาดในราศีกันคือแย่นะครับถ้าไม่เกิดคาดในราศีกันยังโชคดีเป็นคาดไหนก็เหอะขออย่าราศีกันแล้วกันเพราะว่าอะไรมันจะกระทบถึงดวงเมืองกับดวงโลกนะครับก็คือ เอ่อ ดวงเมืองกับดวงโลกมีลัคนาเมษดังนั้นเนี่ยภพอริคือราศีกันเนาะดังนั้นปัญหามันจะยิ่งหนักไปกว่านี้เข้าใจปะดังนั้นเนี่ยมันไม่ควรคาดในราศีกันแต่ไม่รู้แหละดูเดี๋ยวเราฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ แต่ ไม่แน่ใจว่าจะได้พูดไหมแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูก่อนยังไม่ได้ดูเลยนะครับแต่รู้แค่ว่าราหูมะเร็งอาทิตย์เนี่ยก็จะเกิดสุริยคราสนั่นเองนะครับ มันจะเกิดเหตุการณ์ใหญ่ๆช็อกนะครับอีกอย่างหนึ่งคือปีนี้เป็นปีมะโรงด้วยปีที่ไทยสวยทับ ราศีเมษหรือ นักษัตริย์มะโรงก็จะทำให้เกิดเรื่องใหญ่เกิดขึ้นได้นะครับเพราะเขาจะสิ้นสุดในกุมภาพันธ์ปีหน้าดังนั้นอีกเยอะครับอีกครึ่งปีดังนั้นเนี่ย เรื่องใหญ่ยังมาไม่ถึงเนาะเดี๋ยวเรารอฟังว่าจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งเราถามว่ามันห้ามได้ไหมถ้าดวงเมืองมันห้ามยากเพราะคนส่วนใหญ่ เออเราพูดเรามีปากมีเสียงก็แค่แบบมด มดตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สามารถดังก้องอะไรได้หรอกครับแต่ว่าถ้าคนส่วนใหญ่รวมกันเออมันก็ดังได้นะครับประมาณนี้โอเคจบนี่คือดาวประจำตัวเนาะก็ระมัดระวังคดีความนะครับ การพูดการเจรจาการเซ็นสัญญาระวังทีนี้เรื่องของ การงานด้านงานเนี่ยเป็นพุธเหมือนกันพุธก็คือกรรมะเนาะ มีดาวอังคารมาตกเรือนมรณะด้วยก็หมายอ่าขอโทษครับดาวมรณะมาตกเรือนกรรมะด้วยเลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการงานเกิดขึ้นเสียหายด้านการงานเกิดขึ้นจากการกระทำดังนั้นเนี่ยเห็นไหมมันฟ้องว่ามรณะกรรมะเกิดการเสียหายเรื่องการกระทำแล้วอาริเล็งวินาศแปลว่าปัญหาวิ่งเข้ามาหาเราอีกต่างหากแล้วก็จบแล้วพังทลายลงมาข้อดีคือจบสวยข้อเสียคือจบด้วยการแบบ เฮ้ย มันต้องออกจากงานมันต้องแบบคือจดจบไม่สวยคือสวยหรือไม่สวยอยู่ที่ตัวคุณไม่ใช่ดวงดาวดวงดาวไม่ได้บอกดวงดาวแค่บอกว่าคุณแก้ได้นะถ้าคุณจะแก้จริงๆแต่ถ้าคุณไม่ทำการกระทำบางอย่างให้มันดีผลที่ออกมาจะร้ายอันนี้แล้วแต่เลยอยู่ที่ตัวคุณเนาะดังนั้นเนี่ย เอ่อคือรายละเอียดเนื้อหาแต่ละคนไม่เหมือนกันไงมันก็อธิบายยากเนาะเอาเป็นว่าก็ระมัดระวังแล้วกันปรึกษาดวงส่วนตัวถึงจะรู้เรื่องถึงจะคุยกันถูกเรื่องถูกราวแต่ถ้าพูดตรงเนี้ยร้อยเรื่อง แปดพัน อย่างเนาะเราไม่สามารถพูดได้ ประมาณนี้ พูดเป็นวันก็ไม่หมดนะถ้าจะให้พูดจริงๆแบบทุกคนทุกเรื่องอะเนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อที่ เอ่อการงานก็จะย้ายลงมาที่ กันด้วยก็ถือว่าจะเข้มแข็งขึ้นแต่เล็งราหูก็ ระวังเรื่องของการกระทำจะเกิดคดีความเกิดการ ฟ้องร้องกันจากคำพูดและเอกสารนั่นแหละอย่างที่บอกไปนะครับเพราะว่ามันมีดาวคู่กรณีอยู่แล้วตั้ง ปีหนึ่งนะครับโดยอีกครึ่งปีถึงจะออกก็คือพฤษภาคมปีหน้านั่นเองเนาะก็อีกอดทนอีกนิดนึงครับนับเขาดาว เดี๋ยวเขาก็ไปละเนาะรอบนี้รอบสุดท้ายละที่จะมาเล็งเนี่ยนะครับรอบสุดท้ายละแต่จะมากุมอีกรอบหนึ่งนะก่อนที่จะย้ายอ่ะ ดาวอาทิตย์กับพุธต้องมากุมราหูอีกทีหนึ่งก่อนในเดือนมีนาคมโดยประมาณนะครับโอเคต่อไปเรื่องของ การงานละสัมภาษายหน่อยเดือนนี้ การงานการเงินการเงินเป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยตอนแรกก็โดนราหูเล็งก็ชีช้ำหน่อยครับก็คือพูดง่ายๆว่าก็บอกแล้วว่าราหูไม่ควรอยู่ตรงนี้พอมันอยู่ปุ๊บมันเล็งดาวสามดวงที่ดีอ่ะอาทิตย์พุธศุกร์เป็นดาวพระเคราะห์วงในทั้งหมดเลยกลุ่มดาวที่อยู่วงในทั้งหมดเลยหมายถึงมองจากโลกเข้าไปอ่ะจะเห็นดาวสามดวงเนี้ยนะครับก็คือเป็นกลุ่มดาวที่ดีมากๆแต่ดันเจอดาวราหูเล็งก็เลยทำให้ทุกอย่างร้ายหมดเลยครับ แทนที่จะดีหมดกลายเป็นร้ายหมดเลยเพราะราหูตัวเดียวเป็นตัวแปรนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละรอบสุดท้ายทำใจครับ ศุกร์เล็งราหูเขาโจราระวังภัยก็หมายถึงโดนหลอกลวงเรื่องทรัพย์สินเงินทองและเพราะมันเป็นดาวศุกร์ไงศุกร์คือการเงินไงมาจากการเงินเห็นไหม มันก็เลยโดนเรื่องทรัพย์สินเงินทองก็หมายความว่าอย่าโลภโลภมากก็ลาภหายนี่ ดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนวินาศมาทับตัวเห็นไหมครับอืม หมดสิ้นเนื้อประดาตัวได้เลยจากไอ้เพศตรงข้ามคนตรงข้ามคู่กรณีนะครับ ต่อไปดาวศุกร์ย้ายบ้างยี่สิบเอ็ดกันยายนหกเจ็ดดีขึ้นละต้นลายไปดีศุกร์เป็นเกษตรแปลว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีทรัพย์เหลือเรายังมีเงินยังมีทองแต่เราต้องมีสติ พุธยังช่วยอยู่ยังมีตัวช่วยอยู่พุธเป็นเกษตรกับอุดเนี่ยยังคอยช่วยอยู่ยังมีน้ำหนักในการขอร้องเจรจาต่อรอง ติดต่อสื่อสาร ให้มากแล้วจะเอาตัวรอดได้สุดท้ายก็จะเหลือทรัพย์เหลือสินเหลือเงินเหลือทองเหลือไว้อยู่นะครับแล้วมีพระหัตถ์เข้ามาช่วยอยู่เพศตรงข้ามคนตรงข้าม ก็หมายถึงคนบางคนเพศตรงข้ามนำความเสียหายมาสู่เป็นคดีความแต่คนบางคนคู่กรณีดีก็มี จำไว้ว่าอย่าเหมารวม นิสัยเสียมากบางคนอย่าเหมารวมไม่ได้อย่าเหมารวม บางคนผู้หญิงเนี่ยโดนผู้ชายกระทำมาคนเดียวสามีตัวเองด่าผู้ชายชั่วทั้งโลกอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันไม่จริง พ่อคุณเนี่ยดีหรือเปล่าอืมแล้วตอนที่คุณลำบากอ่ะพ่อคุณอยู่ข้างๆคุณหรือเปล่า พี่ชายน้องชาย หรือใดๆ เพื่อนชายคุณเนี่ยเขาอยู่ข้างๆคุณหรือเปล่าไม่มีใครอยู่ข้างๆเลยเหรอผู้ชายถึงด่าคนอื่นเขาทั่วโลกแบบนั้นถูกไหมมันไม่โอเค อันนี้คือยกตัวอย่างไม่ได้ด่าใครไม่ได้ว่าใครแต่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าในละครก็มีอะไรเงี้ยเราก็แค่พูดยกตัวอย่างไว้ก่อนว่าอย่าไปเหมารวม ดีไม่ดีผู้ชายอ่ะอาจจะช่วยคุณก็ได้แต่เป็นคนอื่นอะไรแบบนี้เนาะคนนั้นคือคนนั้นอย่าไปเหมารวมไม่โอเค เพราะว่ามันจะทำให้เราตกต่ำเหมือนกับคนที่คุณด่านั่นแหละมันก็ไม่ต่างกันหรอก เหมาะสมกับผีเน่ากระลงผุเข้าใจปะดังนั้นเนี่ยอย่าไปทำตัวลดต่ำลงตามตามสติตามอารมณ์ที่มันเกิดเนาะอ่ะไม่ใช่ตามอารมณ์ที่มันเกิดเราต้องมีสติอ่านั่นแหละ ทีนี้เรื่องของ การเงินจบต่อไปเรื่องของ จะดี เสียต้นดีปลายเนาะ การงานการเงินความรักความรักเนี่ยเสียเหมือนเดิมราหูเล็ง ก็คือรอจนกว่าพฤษภาคมปีหน้าถึงจะดีขึ้นถามว่ามันมีข้อดีไหมมีสิก็ปัตตนิสุภะก็คือดีก็แยกแยะให้ออกว่าคนก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าคนนั้นคือคนนั้นแต่คนใหม่อาจจะดีไงอืมแต่คนที่เข้ามาไม่ได้จะดีนะ คือตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า มันพูดยากอ่ะคือเอาเป็นว่า ใครที่มีความรักอยู่ระวังมันมันไม่ใช่เป็นจุดที่ดีแต่คนที่ไม่มีคนที่โสดน่ะนั่นแหละคือดีที่สุดเพราะว่าปัญหามันเกิดขึ้นตอนนี้ในเมื่อไม่มีก็คือไม่หาเหาใส่หัวไม่มีไม่มีปัญหาที่จะมาสมหัวเราตอนนี้ในเรื่องของความรักเข้าใจไหมเออพูดง่ายๆแบบนี้เลยเก็ตเนาะเออ พูดให้เก็ตเลยชัดๆชัดเจนเลยนะอ่านั่นแหละดังนั้นเนี่ย แต่ถามว่า คู่ครองบางคนก็ดีไม่ได้เจอร้ายไปซะหมด เพราะว่าปัตตานีก็ยังสุภาก็หมายถึงนำความเจริญมาสู่มีเกณฑ์การแต่งงานด้วยแต่ถามแต่งได้ไหมไม่ ห้ามแต่งเด็ดขาดเพราะราหูเล็งลัก สุดท้ายผมบอกเลยนะอันนี้สำหรับคนที่โสดนะบอกไว้เลยว่าถ้าคุณแต่งตอนนี้แปลว่าคุณได้เลิกที่ไม่ดีแปลว่าคุณอาจจะได้หย่ากันในอนาคต อันนี้พูดเลยเพราะอะไรราหูมาจากเรือนอริเป็นคดีความคดีความเรื่องความรักคืออะไรครับ ก็คือฟ้องหย่าไงอืมนั่นแหละก็ตามนั้นถูกปะแต่ถ้าเผื่อเป็นคดีความเรื่องอื่นมันก็คือเรื่องอื่นแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักมันก็คือการฟ้องหย่านะครับดังนั้นเนี่ยถึงบอกว่าไม่โอเคแต่ถามว่าหลบหลบเอ่อ มีมีเขาเรียกอะไร ใช้เอ่อเลิกได้ไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับอาจจะใช้ได้นะ หมายถึงแต่งช่วงนี้ได้แต่ต้องหาเลิกในการหลบดวงชะตาลายๆอันนี้อาจจะได้อันนี้ไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะได้นะเพราะอาจารย์เคยพูดว่าต่อให้ดาวร้ายยังไงร้ายทั้งดวงเลยอะแต่มันมีจุดนิดนึงที่ ดาวจันทร์โคจรดีดาวจันทร์เนี่ยมันจะเป็นฤกษ์สองชั่วโมงดังนั้นมันจะมี มันจะมีแค่สองชั่วโมงอะครับที่ดีอยู่นอกนั้นคือมันมันจะลบล้างได้ทุกอย่างเลยเออมันจะมีตำแหน่งของดวงจันทร์ที่สามารถลบล้างได้ทุกอย่างมันคือฤกษ์ฤกษ์หนึ่งที่ร้ายมากๆแต่มีอยู่แค่จังหวะสองชั่วโมงนั้นคือฤกษ์ที่ดีดังนั้นเนี่ยเป็นฤกษ์เริ่มต้นที่ดีได้แต่ว่า เออก็ต้องชั้นครูนะถึงจะหาได้ อืมเพราะว่าผมได้ฟังมาจากอาจารย์ท่านเนี้ยก็คือโหรสามสิบปีครับเฉพาะโหรนะสามสิบปีไม่เกี่ยวกับอายุอาจารย์นะเออ นั่นแหละครับประมาณนั้น โอเคต่อไปเรื่องของสุขภาพสุขภาพเนี่ยก็คือดาวอังคารมาทับการงานก็ระวังเรื่อง เรื่องเล็งดาวธาตุลมก็คือระวังเรื่องเอ่อกรดไหลย้อน ความคิด เอ่อเขาเรียกอะไรเครียดลงกระเพาะอะไรเงี้ยครับเครียดลงกระเพาะ ปวดหัวไมเกรนอะไรใดๆเกี่ยวข้องกับพวกออฟฟิศซินโดรมทั้งหลายนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับเอ่อพวกความเครียดความคิดนะครับ มันจะคิดเยอะคิดมากประมาณนี้ต่อไปเรื่องของโชคลาภสุดท้ายโชคลาภดีครับเป็นดาวจันทร์คือขุมทรัพย์ไม่ได้แปลว่าคุณจะรวยจากตำแหน่งขุมทรัพย์นี้แต่ขุมทรัพย์นี้หมายถึงปัญญาใครคือผู้มีปัญญาจะได้ขุมทรัพย์และจะรวยตามชื่อขุมทรัพย์นั้นแต่ถ้าเปิดใครที่ไม่มีปัญญาคือคนเราไม่ได้มีปัญญาทุกคนครับต้องบอกไว้ก่อนคนเราฉลาดกันได้ทุกคนทันกันทุกคนความฉลาดเนี่ยแต่มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนไม่ได้มีเหมือนกันหมดก็คือความมีปัญญาการมีปัญญาทำให้เราร่ำรวยได้เพราะคนรวยมีน้อยคนจนกับคนฐานะปานกลางมีเยอะดังนั้นเนี่ยคนเราไม่ได้รวยเออไม่ได้ ไม่ได้รวยทุกคนแล้วก็ไม่ได้มีปัญญากันทุกคนแต่ต้องรวยจากความสามารถไม่ใช่รวยจากการฟุกนะครับการรวยจากความฟุกไม่ได้หมายถึงคุณมีปัญญาเข้าใจนะปัญญามันมาจากความรู้และการคิดนะครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าดีแล้วกันแต่ไม่ได้เสียนะเออพูดง่ายๆเนาะใครอยากเล่นหวยหรือเบอร์ก็เล่นได้แต่เพลาๆหน่อยเพราะว่า มัน เอ่อ คือไม่เสี่ยงดีกว่าพูดง่ายๆเนาะคือเล่นน้อยๆไม่เสี่ยงก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ